สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
อุ้ม ลักขณาถึงกับคอมเมนต์หลังเห็นภาพนี้ของใหม่ ดาวิกา เป็นนางเอกซุปตาร์ที่ไม่ว่าจะขยับตัวหรือทำอะไร ก็สวยดูดีไปหมดสำหรับสาวตาคม ใหม่ ดาวิกา แถมยังน่ารักขี้เล่น จนมีแฟนๆ ติดตามมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกวงการบันเทิง อย่างล่าสุด สาวใหม่ก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมอวดหุ่นแซ่บสุดเฟิร์ม LS เน้นๆ กวาดยอดไลค์ยอดคอมเมนต์เพียบ เรียกได้ว่าสวยฉ่ำออร่าสะพรั่งของจริง เพราะแม้แต่คุณแม่ยังแซ่บ อย่างอุ้ม ลักขณาเห็นแล้วยังยอมแพ้ รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า เกิดแล้วตายใหม่จะสวยเท่าน้องไหม ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยจริงสวยจัง เพราะแม้แต่สาวๆด้วยกันยังต้องออกปากชม แต่หนุ่มๆ ถ้าจะแห้วหมดสิทธิ์ เพราะคนนี้มีลุงเป็นเจ้าของแล้วล่ะจ้า